ไม่ต้องรู้แบบรู้ทุกอย่างครับคือเราอยู่ในฐานะผู้สร้างเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี้ย เราเป็นคนสร้างขายเราต้องรู้ทุกเรื่องเราเป็นคนสร้างขายเราอยู่ในฝั่งของบริหารจัดการนะ
You're the last one. Complete the mission.
หลังจากที่แบงก์อนุมัติให้กับผู้ซื้อของเราแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูว่าแบงก์จะจ่ายงวดงานเราแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็สัญญาที่เราจะต้องเขียนกับผู้รับเหมาต้องเบิกจ่ายให้กับผู้รับเหมาเป็นยังไงบ้างขั้นแรกเลยก็คือเรื่องของแบงก์เนาะ อย่าเอ่อ ถ้าแบงก์อนุมัติปุ๊บมาเนี่ยเงินก้อนแรกที่แบงก์จะให้เราเนี่ย ก็คือค่าที่ดินนะครับถ้าเรากู้แบบสั่งสร้างแบบเนี้ยแบบที่เราทำกันเนี่ยคือเอาเครดิตลูกค้ากู้นะครับแบงก์จะให้ค่าที่ดินมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางแบงก์ให้เจ็ดสิบ บางแบงก์ให้แปดสิบเนาะแล้วก็พอได้ค่าที่ดินมาปุ๊บนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ย แบงก์จะแบ่งจ่ายเป็นงวดงานโดยอยู่ที่สามงวดสี่งวดถึงห้างวดนะครับก็คือว่าไม่เกินห้างวดนะครับพอเราทำเสร็จตามงวดงานเราก็แจ้งแบงก์ไปแบงก์ก็ส่งคนเข้ามาตรวจอ่าว่าโอเคตามงวดงานนะแล้วแบงก์ก็จ่ายเงินเข้ามานะครับจ่ายมาในชื่อของใครคราวนี้ ก็จะมีปัญหากันอีกถูกไหมครับมีคนถามพี่หลายๆท่านว่าเฮ้ยทำไงต่อล่ะทีเนี้ยเพราะแบงก์จ่ายมาใน เอ่อเข้าเข้าบัญชีนะครับหรือว่าเป็นชื่อของ ผู้ซื้อนะครับหรือลูกค้าของเรานั่นเองนะครับทีนี้อ้าวแล้วเราจะเบิกจ่ายยังไงล่ะก็ง่ายๆเลยเราก็ทำสัญญาซ้อนมาอีกฉบับหนึ่งเนาะให้ผู้ซื้อเนี่ยเขาเซ็นยินยอมให้เอาสมุดกับบัตร เอ ที เอ็ม ที่แบงก์จะโอนเข้าอ่ะให้เรา เพื่อที่เราอ่ะจะได้เบิกจ่ายมาดำเนินการจ่ายผู้รับเหมาจ่ายค่าเจ้าของที่ดินโน่นนี่นั่นจ่ายค่าต่างๆเนาะเพราะว่ามันเคยมีเคสที่ เอ่อเงินเข้าบัญชีผู้ซื้อแล้วให้ผู้ซื้อน่ะกดมาให้เราอีกทีนึงอย่างเงี้ยครับก็แต่ไม่ใช่เคสของพี่ออยเนาะเป็นเคสของพี่น้องเรากันเองนี่แหละแล้วทางผู้ซื้อดันไม่กดเงินมาให้ดันกดเงินไปใช้หมดอ่าอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นก็ กลายเป็นว่า ไม่ได้สร้างกันไม่ได้ขายกันแบงก์ก็ ฟ้องร้องกันไปกับผู้ซื้อนะครับอ่านี้เราก็ป้องกันไว้ว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น ให้เขาเซ็นยินยอมให้เราเป็นผู้เบิกจ่ายดีกว่านะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะถึงยังไงเราเป็นผู้สร้างเนาะเราไม่โกงใครอยู่แล้วเพราะสิ่งที่เราอยากทำคือสร้างบ้านให้ทุกๆคนได้อยู่อาศัยแล้วก็เราก็มี ผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆกำไรเล็กๆน้อยๆจากการที่เราสร้างสิ่งดีๆสร้างที่อยู่อาศัยดีๆและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อนะครับแล้วแล้วจะรู้ได้ไงแบงค์จะจ่ายงวดงานยังไงแบบไหนนะครับมันแบงค์จะอ้างอิงจากสัญญาผู้รับเหมาที่เราเขียนไปที่เราส่งแบงค์ไปในคลิปที่แล้วจำได้ไหมครับเราต้องแนบสัญญาผู้รับเหมาเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นสัญญาผู้รับเหมาฉบับนั้นแหละที่แบงค์เขาจะเอามาอ้างอิงบางแบงค์ให้สามงวดบางแบงค์ให้สี่งวดบางแบงค์ให้ห้างวดอันนี้เราต้องถามแบงค์ด้วยว่าแบงค์จ่ายกี่งวดไม่เกินกี่งวดนะครับแล้วเราก็ไปตกลงกับผู้รับเหมาแล้วก็ทำกันเป็นงวดงวดไปตามที่ แบงค์เขาให้ว่าสูงสุดห้างวดนะคุณทำมาเนี่ยเราก็ไปเซ็นสัญญากับผู้รับเหมานะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของแบงค์เนาะทีนี้มาดูการทำสัญญาในส่วนของผู้รับเหมาบ้างจริงๆเราสามารถเอาสัญญาที่ส่งให้แบงค์นะครับเข้าเป็นเซ็นกับผู้รับเหมาได้เลยแต่ว่าสัญญาที่ทำกับแบงค์เนี่ยเป็นสัญญาทั้งของทั้งแรงเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สัญญาฉบับเดียวกัน กับที่เราส่งแบงค์กับผู้รับเหมาเราก็จะต้อง จ้างผู้รับเหมาที่ทำรวมทั้งของทั้งแรงนะคะข้อดีของการจ้างผู้รับเหมาที่ทำทั้งของทั้งแรงเนี่ยก็คือ เอ่อสะดวกสบายเราไม่มีเวลาไปคุมก็คือนานๆเราเข้าไปทีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถรันงานต่อได้เพราะว่าเขา เอ่อเขารับทั้งของทั้งแรงไงเขาซื้อของเองเขาแรงเองอะไรเองถึงงวดงานเบิกจากเราอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเราไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องยุ่งยากไม่มีอะไรจีปาถะจุกจิกมาจู้จี้กวนใจนะครับข้อเสียก็คือ หนึ่ง เราก็จะ เอ่อไม่ได้ความรู้ไม่ได้ประสบการณ์ของงานก่อสร้างว่าเฮ้ยอันนี้เรียกว่าอะไรอันนี้ คืออะไรแล้วขั้นตอนของก่อสร้างเนี่ยเขาทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไม่รู้เนาะแล้วก็ ข้อต่อมาก็คือการที่เหมาทั้งของทั้งแรงต้นทุนก็จะสูงต้นทุนในการก่อสร้างก็จะสูงกว่าแบบอื่นๆนะคะก็เลือกเอาให้เหมาะสมกับตัวเราว่าเราสะดวกแบบไหนเราต้องการแบบไหนนะครับแต่สำหรับคนที่ อยากที่จะโตในสายอาชีพของการสร้างขายพี่ออยก็อยากให้มีเวลาลงมาดูบ่อยๆเพื่อให้เรารู้ว่า เอ่อมันควรทำยังไงมันเริ่มต้นยังไงมันเป็นแบบไหนคือ ไม่ต้องรู้แบบรู้ทุกอย่างครับคือเราอยู่ในฐานะผู้สร้างเนี่ย สร้างบ้านขายหลังนึงเนี่ยครับมันมี หนึ่งหาที่ดินทำเลใช่ไหมครับสองแบบบ้านสามการตลาดสี่หาช่าง นะครับห้ายื่นกู้แบงค์ เนี่ยครับทั้งหมดเนี้ย เราเป็นคนสร้างขายเราต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง รู้แบบ อย่างงานก่อสร้างเงี้ยอะ ไม่ต้องแบบรู้แบบทะลุฟ้าก็ได้ครับให้ให้รู้บ้างให้รู้ขั้นตอนของมันบ้างนะครับเพื่อที่ เรา จะได้ control งานได้เราจะได้รู้ว่าตอนเนี้ยถึงไหนแล้วขั้นตอนนี้ถึงไหนแล้วเหลืออีกขั้นตอนงานถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไปทำงานก่อสร้างเองหรือไปอะไรเองทั้งหมดเราอยู่ในเราเป็นคนสร้างขายเราอยู่ในฝั่งของบริหารจัดการนะครับแล้วก็ควรจะบริหารจัดการให้มันดีที่สุดถ้าเราไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องการตลาดเลยไม่รู้เรื่องงานก่อสร้างเลยไม่รู้เรื่องเอ่อการทำแบงค์เลยเวลาเราบริหารจัดการระบบอะคะโดยเฉพาะเริ่มต้นเราสร้างทีละหลังสองหลังอยู่แล้วอะเราบริหารจัดการระบบไม่ได้งานมันรันต่อไม่ได้พองานมันรันต่อไม่ได้หรือมันรันระเบียบหรือมันรันผิดพลาดไปเนี่ยหนึ่งเสียเวลาสองเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสามกว่าจะขายได้สี่อาจจะติดมือเลยนะครับนี่คือความเสี่ยงทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นอยากให้เรียนรู้ทั้งหมดนะครับแต่ไม่ต้องลึกรู้แต่ให้รู้ทุกด้านของมันเนาะแล้วก็อ่ะเลยอีกแล้วเห็นไหม <laughs> เลยเถิดข้ามขั้นตอนไปอีกแล้วอ่ะโอเคกลับมาในฝั่งของผู้รับเหมานะครับของผู้รับเหมาพี่ออยก็บอกแล้วเนาะมันมีสามอย่างด้วยกันนะครับสามอย่างอ่า <laughs> สามอย่างชูสามนิ้วเนี่ยไม่เกี่ยวกับการเมืองนะมันมีสามอย่างเอ่อสามอย่างอันเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับทั้งของทั้งแรงเนาะอันที่สองค่าแรงอย่างเดียวนะครับค่าแรงอย่างเดียวก็คือเราเป็นคนซื้อของให้นะครับแบบนี้ข้อดีมีอะไรบ้างนะคะข้อดีก็คือเราได้ได้เรียนรู้ระบบงานเราได้รู้ว่าซื้ออุปกรณ์เท่าไหร่ซื้ออะไรบ้างตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็เอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราซื้ออะไรเท่าไหร่นะครับมันมี บี โอ คิว บอกแล้วก็ถามช่างเขาด้วยนะคะว่าเขาจะเอาเท่าไหร่ยังไงเนาะเราถามไปเลยครับก็เราไม่รู้ไม่ต้องอายว่าเฮ้ยกูแม่งคนสร้างนะเว้ยแล้วโอ้โหไม่ไม่รู้ไปถามช่างไม่เป็นไรครับช่างเขาก็รู้ว่าเราไม่รู้จริงๆช่างช่างเขารู้ว่าเราอ่ะไม่ไม่รู้เพราะฉะนั้นถาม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 ครับถามถามอย่างเดียว
Oh no!
แล้วเราก็ไปซื้อแล้วก็อย่าลืมคุยกับร้านวัสดุก่อสร้างที่เราไปซื้อด้วยว่าถ้าขาดผมจะซื้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าเหลือผมขอคืนของนะครับด้วยนะเพราะว่าถ้าเราคุยแบบนี้ไว้ได้นะถ้าของเหลือขึ้นมาเราก็สามารถคืนเอาไปเป็นเงินได้ไม่ให้มันเป็นคอสของเราที่ติดมือติดไว้อะเนาะติดมือไว้นะครับมันก็จะลดต้นทุนไปอีกเนอะแล้วก็ค่าของค่าค่าแรงอย่างเดียวนี่ก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของที่เราสั่งซื้อมานะครับตามตามช่างบอกเราใช่ไหมครับทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่โดนกันมากๆเลยนะครับก็อยากให้คนสร้างบ้านเนาะเซฟตรงนี้ด้วยก็คือของหายกล้องวงจรปิดที่มันเป็นแบบ
Wow!
ไวไฟ เป็นแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้ครับก็ไปติดตามไซต์งานแล้วก็แจ้งผู้รับเหมาเรียกประชุมผู้รับเหมานะครับเรียกประชุมทีมงานของเขาเลยตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปตั้งแต่เขาเอาเครื่องมือเข้าไปเลยนะคะว่าเเรามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะอนุญาตให้เอาเฉพาะเครื่องมือของคุณออกไปได้เท่านั้นห้ามเอาอย่างอื่นออกไปเด็ดขาดเพราะถ้าเอาไปด้วยเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอันนี้ก็เป็นการ ขู่ไว้ดีกว่านะครับเพราะถ้าเราไม่พูดเลยไม่บอกเลยเนี่ยพอมีปัญหากันอะไรกันมันจะวุ่นวายยุ่งยากเปล่าๆแต่ถ้าเราบอกเขาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าเฮ้ยอย่าทำแบบนี้นะเพราะเราเห็นคุณนะอย่างนี้นะครับก็จะสามารถ ปรามป้องปรามได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับที่เราถือว่า ป้องป้องปรามได้ดีเลยแหละคือเขาก็ ทางหัวหน้าผู้รับเหมาเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะย้ำกับลูกทีมว่าเฮ้ยอย่าเอาอย่าทำนะครับไม่งั้นมันจะเป็นคดีความนะอันนี้ก็สำคัญเนาะทีนี้ การการจ้างค่าแรงอย่างเดียวนะครับก็อย่างที่บอกไปก็จะทำให้เราอะ รู้ว่าซื้ออะไรบ้างขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงแล้วก็ก็ราคาก็จะถูกกว่าแบบเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับข้อเสียก็อย่างที่บอกไปเนาะเราก็ต้องมีเวลาไปซื้อของนะครับแล้วก็ ในเรื่องของของหายนะครับเพราะว่าถ้าทั้งของทั้งแรง เขาเป็นคนซื้อของจากการของหายก็เป็น cost ของเขาของผู้รับเหมาแต่อันเนี้ยเราซื้อของเองเพราะฉะนั้นของหายมันเป็น cost ของเรานะครับ ก็เออแล้วก็ อีกอันนึง ก็คือเหมาเป็นช่วงๆเป็นเป็นอย่างๆไปนะครับอันนี้จะเป็นต้นทุนที่ถูกสุดแล้วก็จุกจิกที่สุดด้วยเช่นกันเนาะแต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะอ่ะเหมาช่วงๆยังไงอย่างเช่นอาฐานรากทีมนี้ทำไปนะครับ ก่อฉาบทีมนี้ทำไปโครงหลังคาทีมนี้ทำไปฝ้าไฟกระจกอลูมิเนียมประตู สุขภัณฑ์แยกหมดเลยครับ แยก แยกทีม เขาก็จะมีทีมอ่ะทีมปูกระเบื้องมาสองคนผัวเมียอย่างเงี้ยนะครับก็มาปูกันเนี่ยประมาณนี้ครับแบบนี้ประหยัดสุดเพราะเราไม่ได้ผ่านผู้รับเหมาไม่มีค่าดำเนินการของผู้รับเหมาใหญ่แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองจะมีผู้รับเหมาใหญ่นะครับแล้วเขาก็จะมีทีมงานหรือเขาจะไปดึงทีมงานจากตรงไหนมากระช่างจ้างรายวันมาแล้วเขาเป็นคนคุมงานอีกทีนึงแต่แบบที่สองเนี่ยเอ้ยแบบสุดท้ายเนี่ยครับแบบที่สามเนี่ยที่จ้างจ้างเหมาช่วงเนี่ยเราจะได้แรงงานที่เขาทำงานเองจริงๆไม่ผ่านผู้รับเหมาเพราะฉะนั้นคอสก็ถูกสุดแต่ก็ต้องควบคุมหนักสุด รายละเอียดยิบย่อยมากสุดนะครับจุกจิกจู้จี้มากสุดนะครับอันนี้ข้อเสียนะข้อดี ก็ดีเรียนรู้ได้เยอะดีรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างจริงๆเจอเอ่อประสบการณ์ตึ้มนะครับไม่ต้องห่วงได้แก้เกมได้แก้ปัญหากันตลอดเวลานะครับแบบแบบที่สามนะ อ่า แล้วก็คอสมันต่ำอยู่แล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของผู้รับเหมาทิ้งงานนะครับแบบนี้ก็ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่เพราะแต่ละคนมาทำ ทำคนละอย่างคนละอย่างอย่างละนิดอย่างละนิดทีมทีมนึงอ่าสมมุติละกันทีมกระเบื้องทิ้งไปทีมอื่นก็ยังทำอยู่ก็หาทีมกระเบื้องใหม่ครับง่ายๆนะครับซึ่ง เอ่อถามพี่ออยพี่ออยทำแบบไหนบ้างงี้ดีกว่าพี่ออยก็ทำทั้งสามแบบเลย ขึ้นอยู่ที่ว่าหน้างานตรงนั้นนะครับโอกาสจังหวะเวลาที่เหมาะสมถ้ามันไกลมากเกินไปแล้ว เอ่อพี่ออยไม่ได้มี connection ร้านวัสดุก่อสร้างหรืออะไรนะพี่ออยก็ให้เหมาทั้งของทั้งแรงแต่ถ้ามันมันไกลเออนานๆอาทิตย์หนึ่งเราวิ่งเข้าได้ครั้งหนึ่งสองครั้งแต่เรามี connection ร้านวัสดุก่อสร้าง คือแบบว่า เอามาส่งตามคำสั่งตามตามคำสั่งเราแล้วก็เออสามารถเอาคืนได้อะไรเงี้ยครับพี่ออยติดกล้องวงจรปิดได้แบบเนี้ยพี่ออยก็จะเอ่อ ให้เป็นทั้งของเอ่อทั้งค่าแรงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นใกล้ๆบ้านแล้วก็ คือสามารถวิ่งเข้าได้เกือบทุกวันอ่ะ ก็จะเอาเป็นแบบสุดท้ายนะคะเพราะว่า คอสมันค่อนข้างต่ำเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคือเราเราสร้างขายอะค่ะเรา เราสิ่งที่เราต้องการน่ะ เลยจริงๆเลยเนี่ย โอเคแหละเราอยากสร้างบ้านออกมาให้ดีให้ให้ทุกคนได้อยู่อาศัยมาที่ดีที่สุดเนาะ แต่นอกเหนือจากสิ่งนั้นก็คือผลกำไรนะครับถ้าสร้างบ้านแล้ว ขาดทุน ก็คงไม่มีใครอยากสร้างจริงไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ลอง ลองเวทดูดีๆว่าเราเหมาะสมแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ถ้า มือใหม่ๆเนาะมือใหม่ๆพี่ออยอยากให้ ทำแบบค่าแรงอย่างเดียวนะครับค่าแรงอย่างเดียวเนาะข้อดีข้อเสียเมื่อกี้บอกไปแล้วนะแต่ก็ก็ต้องมีเวลาระดับหนึ่งแหละเนาะแต่ถ้าถ้าเราได้ค่าที่ดินมาต่ำเราได้ต้นต้นทุนราคาที่ดินต่ำแล้วเราก็มี ทุนระดับหนึ่งเนี่ย ก็ตัดปัญหาก็จ้างทั้งของทั้งแรงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องไปเช็คพวกเกรดวัสดุต่างๆเนาะเพราะเวลาเหมาทั้งของทั้งแรงเนี่ย สิ่งที่จะต้องลงในสัญญาให้ชัดเจนก็คือเกรดของวัสดุที่นำมาใช้นะคะไม่งั้นเราจะโดนเขาเอาเกรดผู้รับเหมาเอา เอาเอาวัสดุเกรดธรรมดาธรรมดามาให้เราเนาะทั้งที่เราอยากได้เกรดที่มันพรีเมียมหน่อยบ้านเราราคาสูงอะไรเงี้ยเราอยากได้เกรดพรีเมียมแต่ผู้รับเหมาเอาเกรดธรรมดามาให้เราเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะเขาก็ ต้องการค่าแรงที่เพิ่มขึ้นถ้าลด cost ได้เขาก็ได้ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเหมือนเราอ่ะเราสร้างบ้านได้ได้ต้นทุนที่ราคาถูก cost ถูกลงเราก็มีกำไรมากขึ้นจริงไหมครับทุกคนก็เป็นเหมือนกันเวลาทำธุรกิจเนี่ย มันก็อ้างอิงจากตรงนี้แหละครับลองเอาตัวอย่างเราเอ่อเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในมุมของเขาอย่างเงี้ยครับมันคนเราอ่ะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่หรอกมนุษย์นะครับมันมีรักโลภโกรธหลงกันทุกคนนะมันก็ เป็นปัจจัยเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตการเกิดมา ตั้งอยู่ดับไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็มุมมองที่เราเข้าไปใน ยืนอยู่ตรงผู้รับเหมาก็ไม่ต่างกันจากเรานะครับก็เอาไป ประยุกต์ใช้ดูนะครับว่า เอ่อเราควรจะเหมาะสมกับแบบไหนดีเนาะใครมีปัญหาอะไร ไม่เข้าใจตรงไหนอยากปรึกษาก็คอมเมนต์มานะครับใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวตอบให้ทุกๆคำถามเลยนะครับและคลิปหน้าเนี่ยพอดีมีน้องถามมาจากขั้นตอน อี พี แรกเลยนะครับตอนขั้นตอนวางแผนงานน่ะที่เราหาที่ดินนะครับขั้นถ้าใครจำได้นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยพี่ออยบอกว่าวิธีหาที่ดินเนี่ยหายังไงเนาะก็จะเป็นการใช้ connection ของพี่ออยนะครับทีนี้ น้องถามมาว่าเฮ้ยพี่อย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้มี connection เหมือนพี่อ่ะก็หาที่ดินไม่ได้สิก็ไม่สามารถที่จะทำบ้านสั่งสร้างโดยใช้เงินที่น้อยที่สุดได้เลยอะสิอ่ะโอเคจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถูกนะคะระดับหนึ่งเนาะในการใช้ connection มันจะง่ายกว่าแต่ เราก็สามารถที่จะ ต่อรองที่ดินต่อรองขอมัดจำก่อนแล้วเอาที่ดินเขามาสร้างขายกับคนที่ไม่รู้จักได้นะครับ เดี๋ยวทำยังไงวิธีต่อรองยังไงขั้นตอนยังไงนะครับพี่ออยมาเล่าให้ฟังคลิปหน้านะครับออกไปทำในสิ่งที่เรารักกันครับลุย
You're the last one. Complete the mission.